วันนี้บ้านเรามีการนำรถเมล์ไฟฟ้านะฮะรถเมล์พลังงานไฟฟ้าออกมาให้บริการประชาชนแล้วด้วย จะเป็นอย่างไรคุณเหมียวณัฐฐาชื่นพลจะพาไปนั่งรถเมล์ไฟฟ้าติดตามกันในช่วงไฉไลไทยแลนด์ครับ
คุณผู้ชมคะไฉไลไทยแลนด์วันนี้จะพาคุณผู้ชมมานั่งรถเมล์ไฟฟ้าค่ะ ที่ตอนนี้กำลังทยอยออกมาให้บริการกับประชาชนนะคะ ซึ่งเป็นรถที่ผลิตโดยคนไทยด้วย และก็ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยละค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งพร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราเลือกนั่งเป็นรถเมล์สายแปดแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธค่ะ และก็นี่มาแล้วค่ะ ขึ้นรถมาเราจะเจอกับเครื่องเก็บค่าโดยสารแบบ e-ticket บริเวณประตู ซึ่งเขาติดตั้งไว้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ส่วนเบาะที่นั่งก็นั่งสบายมาพร้อมกับแอร์ที่เย็นฉ่ำ รถคันนี้เป็นรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตโดยคนไทยช่วยลดมลภาวะทางอากาศและฝุ่นควัน ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เป็นรถโดยสารกึ่งชันต่ำก็คือมีบันไดหนึ่งขั้นเพื่อรองรับน้ำท่วมขังในกรุงเทพพร้อมกับทางลาดสำหรับวีลแชร์แบบสองตอน มีที่นั่งรวม ยี่สิบเจ็ด ที่นั่ง แล้วก็เบาะเสริมอีก สาม ที่นั่ง ซึ่งเป็นพื้นที่รองรับสำหรับรถเข็นค่ะ รถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ผ่านตู้ชาร์จแบบ fast charge กำลังไฟ สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จ หนึ่ง ครั้งใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาที จะวิ่งได้ สี่ รอบ หรือประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อวันค่ะ สำหรับรถเมล์สาย แปด ก็ถือว่าเป็นรถเมล์ที่เป็นที่พึ่งของคนเดินทางได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่ามีเส้นทางการวิ่งที่ไกลมาก จากย่านบางกะปิที่เป็นตอนเหนือของกรุงเทพไปยังสะพานพุทธฝั่งพระนคร รวมระยะทางกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ หลังจากที่เราได้ขึ้นรถเมล์สาย แปด ซึ่งเป็นรถเมล์ไฟฟ้าสายแรกของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็สัมผัสได้ถึงความเป็นขนส่งสาธารณะที่เงียบมากที่สุดในเมืองเลยละค่ะ คุณผู้ชมคะนั่งมาเพลินๆก็ถึงป้ายที่เราจะต้องลงแล้วละค่ะ จากการที่นั่งมาวันนี้นะคะ ก็สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถเอ่ยพนักงานที่ให้บริการบนรถก็ดีมากๆเลยละค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ตัวเราเองที่เป็นผู้ใช้บริการยังรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยด้วยเหมือนกันค่ะ